คุณช่วยตัวเองไม่เสร็จ นั่นเป็นเพราะของคุณไม่ครบ ล้างเสร็จต้องหล่อลื่น ปกป้องอาณาเขตคุณด้วย Carnest Domain และ Expansion สเปรย์เช็ดภายในและภายนอกรถยนต์อเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเช็ดสด เช็ดหลังล้าง หรือเช็ดเก็บงานภายใน ก็ช่วยให้เสร็จง่ายขึ้น บอกลาผิวแห้งผิวฝืด เช็ดไม่จบปาดไม่ออกด้วย Carnest Domain และ Expansion Carnest Car Care Division ช่วยคุณช่วยตัวเอง
คุณกำลังมองหาสิ่งของที่มีทั้งความใหญ่ และความยาว ที่เวลาคุณขึ้นขี่แล้วจะได้ประสบการณ์เหมือนบ้านเคลื่อนที่ ด้วยทีวี สามสิบเอ็ดจุดสาม นิ้วด้านหลัง เบาะเครื่องบิน First Class ช่วงล่างถุงลม ระบบเลี้ยวล้อหลัง ประตูมอเตอร์ไฟฟ้า และระยะทางขับเคลื่อนไฟฟ้าถึง แปดสิบห้า กิโลเมตร นี่คือสูตรผสมความสบายของแท้ที่สุดที่คุณสามารถหาได้ นี่คือสูตรผสมความสบายของแท้ที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นได้กับรถหนึ่งคัน มันกระตุกทั้งปมคนรักออปชั่น และปมนักซ่อมรถในเวลาเดียวกัน ถ้างั้นแล้วผมขอเชิญคุณเข้ามาดูครับว่ารถช่วง หก ล้านของ BMW มันเดินทางมาถึงไหนแล้ว
BMW เนี่ยอย่ามองหน้าเขาเป็นชิ้นๆ ให้มองหน้าเป็นภาพรวม แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาตั้งคำถามมันทีละชิ้นอย่างเงี้ย เฮ้ยจมูกมันอะไรวะทำไมตามีสองชั้นวะ มันจะบ่นได้ตลอดทางแล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดคุณมองเป็นภาพรวมเป็นงานศิลปะชิ้นเดียวอย่างเงี้ย เออเรามองทั้งภาพพร้อมกันอย่างเงี้ยผมว่าสวย แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็รู้สึกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยชอบไอตัว Crystal Swarovski ตรงนี้มากนะครับผมไอไอด้านบนตรงเนี้ยมันเพิ่มความรายละเอียดเพิ่มความพรีเมียมได้ดี แต่ว่าถ้าให้ผมสังเกตนะคือแบบหน้ารถตรงชิ้นเนี้ยมันใหญ่ขึ้นเยอะมากๆเมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วแบบนู้นอ่ะอ่ะอย่างนั้นอ่ะอย่างรถผมอย่างเงี้ยผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่านะตอนที่มันเป็นซีรีส์เจ็ด จี สิบสอง โฉมนั้นอ่ะแต่เป็นตัว facelift อ่ะมันเอาหน้าเดิมมาขยายจมูกนะครับผมทำให้ผมรู้สึกมันเสียสัดส่วนผมอีมากเลยผมไม่เอาแต่พอมันเอาจมูกขยายมาทำให้เป็นงานออกแบบเฉพาะทางของรุ่นใหม่อย่างเงี้ยเออมันดูได้มันดูได้มันไม่มีปัญหามันอยู่ที่ความลงตัวแต่ยังไงแล้วผมก็ยังไม่ชอบไอ้ดีไซน์ไอ้ไอ้ไตคู่แบบซีรีส์สี่อยู่ดีนะครับผมยังไงผมก็ไม่เอาล้อจะเป็นขอบ ยี่สิบ สามารถซื้อชุด M Performance ได้ขอบ ยี่สิบสอง แต่ผมมองว่าผมไม่อยากให้แนะนำให้คุณเล่นล้อใหญ่ล้อใหญ่แก้มบางยางแตกง่ายค่า maintenance มันสูงแล้วมันดูแลยากแล้วมันขับแย่ลงโดยรวมๆแล้วอ่ะสำหรับล้อใหญ่อ่ะรถคันนี้มีเลี้ยวล้อหลังนะอย่างรถเบนซ์อย่างเงี้ยขนาดของขอบล้อมีผลต่อองศาของอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์เลี้ยวล้อหลังถ้าเปลี่ยนล้อต้องถามด้วยว่าเอ้ยองศาระยะฟรีเนี่ยขององศาล้อหลังเนี่ยมันได้กี่องศาและที่ชาร์จอันเนี้ยเป็นรถ plug-in hybrid วิ่งระยะทางได้ แปดสิบห้า กิโลเมตรนะครับผมที่ บี เอ็ม บอกซึ่งผมชื่นชม บี เอ็ม อย่างหนึ่งนะมันนับไมล์แล้วมันใกล้เคียงอ่ะแต่ตอนที่ plug-in ออกมาใหม่ๆอ่ะมันบอกผมว่าวิ่งได้ ยี่สิบ สามสิบ โลอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกเอ๊ะทำไม สิบ โล สิบห้า โลมันไปแล้วนะผมรุ่นพวก plug-in ไฮบริดหลังๆมารู้สึกตามจริงมากขึ้น ถ้าเกิดเป็นรถ plug-in hybrid อะสมมติว่าต้องติดที่ชาร์จอย่างเงี้ยครับ หาตำแหน่งดีๆ เพราะว่าของ บี เอ็ม เนี่ยจะอยู่ฝั่ง passenger ก็คือฝั่งคนนั่งตรงนี้ ถ้าเกิดผมจอดในเลนนะอันนี้จอดเพื่อถ่ายนะ มันจะถึงมาถึงพอดี แต่ว่านี่ผมจอดนอกเลน ด้านข้างนะครับผม side profile เนี่ย side profile ต้องบอกว่าผมรู้สึกว่ามันมีทั้งความเรโทรและความ modern ในเวลาเดียวกัน ผมรู้สึกว่ามันตกแต่งเนี่ยลายดาวแบบเนี้ยลายสามเหลี่ยมตรงเนี้ยเป็นแบบ modern ใช่ป่ะแต่ว่าทรวดทรงตรงเนี้ยแม่งโคตรเรโทรเลย ผมก็เลยรู้สึกว่ามันมีสองมีโลกสองใบในเวลาเดียวกันได้นะครับผมทั้งความ modern และความเรโทรตัวประตูเนี่ยก็เป็นเอ่อเป็นกลอนไฟฟ้านะครับผมแล้วก็อย่างที่โชว์ไปก็คือมันจะมีฟีเจอร์ที่เราขึ้นไปนั่งแล้วมันปิดตามให้ด้วย ตัวนี้ก็แรกๆงงๆฝืนๆนิดนึงแบบเอ้ยหน้าที่ใครวะใครต้องเป็นคนปิดกูต้องปิดหรือมึงต้องปิดสักพักพอเข้าใจกันแล้ว เรื่องนี้ก็จบนะครับผมด้านท้ายเนี่ยผมมองว่าสวยนะครับผมผมผมชอบท้าย บี เอ็ม ทุกคันอยู่แล้วพื้นที่เก็บของอะไรอย่างเงี้ยใส่ถุงกอล์ฟใส่อะไรใช้ได้หมดนะครับผมก็ฝาท้ายไฟฟ้านี่คือคือรถหกล้านห้าแล้วอะคือไม่ไม่ต้องถามเรื่องออปชันกันแล้วนะฮะมันกำลังลงตัวแบบกล้าแสดงออกอะเออมันเหมือนแบบดีไซน์ที่แบบกล้าทำกล้าปรุงกล้าโชว์อย่างเงี้ยนะและหลายๆคนอะก็ชอบมากๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณแม่คุณผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยดีไซน์มันรับคนได้หลายประเภทดี เข้ามาดูข้างในของซีรีส์เจ็ดนะครับผมถ้าไม่นับไอตัว dash ตรงกลางที่มันใช้กันทุกรุ่นอย่างเงี้ยในซีรีส์สามซีรีส์ห้าอะไรอย่างเงี้ยไอตัวเรือนไมล์อย่างเงี้ยครับผมว่าเขาออกแบบมาดูดีมากๆเลยนะคนที่ไม่ได้ติดตามรถอะเวลาเขาขึ้นรถคันนี้มาเขาจะว้าวกับงานตกแต่งภายใน interior ของ บี เอ็ม มากไอ้ลายอลูมิเนียมคาร์บอนแบบเนี้ยนะแล้วก็ตัวคริสตัลแบบเนี้ยซึ่งมันสามารถปรับ ambient lighting ได้แล้วถ้าเกิดว่าเรากดไฟไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉินอย่างเงี้ยเออมันก็จะเล่นเกี่ยวกับตัวสีข้างในจอให้ด้วยนะครับผมข้างในตัวรถให้ด้วย interior หลายอย่างคันนี้ผมรู้สึกดีนะมันพรีเมียมมากๆมันไม่เหมือน Approach ใน เอ็กซ์ สาม ที่แบบเขาพยายามจะทำให้ออกแนววัสดุรีไซเคิลอย่างเงี้ยอันนี้ยังรู้สึกแบบเอออัดความพรีเมียมออกมาแล้วก็เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างกล้าแสดงออกแล้วกันแต่คืออย่างนึงคือไอตัวกดตรงเนี้ยกดเปิด ไอตัวเนี้ยคือ เราต้องเอามือปิดใช่ไหมแต่ว่ามันไม่มีปุ่มมันต้องกดเปิดตรงเนี้ย ผมก็เลยไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าการที่มันมีสลักมันยากขนาดนั้นเลยเหรอเนาะแล้วก็ตัวปรับแอร์อย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นแบบลูกบิดที่แบบเออมันยังดีและการที่เป็นลูกบิดเนี่ยมันดีกว่าปรับองศาแอร์ในจออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็ช่องลมเนี่ยมันจะอยู่ใต้นี้ นึกออกไหมเออมันก็เลยกลายว่าเราเลื่อนตรงนี้เพื่อให้ข้างบนขยับผมมองว่าไอ้พวกไอ้แอร์บนเนี้ยนะสุดท้ายยังไงผมก็ยังไม่เห็นด้วยเนาะผมอยากให้มีการ control แอร์แยกนะครับผมแต่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงเกี่ยวกับเรื่องโหมดลัดปุ่มลัดของอะไรเงี้ยมันยังอยู่เป็นแพรกลางแบบนี้ทั้งหมดเนี้ยมันมันผ่านปุ่มเดียวก็ผมก็เลยรู้สึกว่าเรื่อง control เมนูลัดถือว่ายังเก็บไว้ดีอยู่แล้วก็วัสดุเกี่ยวกับเรื่องแก้วเรื่องคริสตัลอะไรตรงนี้ก็ออกแบบมาแบบผมว่าดูแบบดูพรีเมียมมากๆเลยแล้วก็ส่วนอื่นๆก็ถือว่าถือว่าโอเคมากๆพวงมาลัยก็แบบพวงมาลัย feel sport หนาๆเต็มมือแบบ BMW Dash ข้างหน้าสามารถปรับโหมดได้ซึ่งผมไม่รู้สึกต่างอะไรนะแบบเออคุณจะเอา content layout แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เลยแล้วก็ไอเมนูข้างในเนี้ยผมก็ว่ามันก็ยังไม่ควรใช้เวลาชาร์จอยู่ดียังไงก็ไม่เห็นด้วยไม่มีวันเห็นด้วยกับการที่ทำให้เมนู มันรกขนาดนี้ถึงแม้ว่ามันจะดีขึ้นมาจาก iDrive แปด เยอะแล้วนะครับผมนี่น่าจะ แปดจุดห้า แล้วมันก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วแหละ เหมือนแบบดีไซน์แบบ iPad ซึ่งที่เราต้องมานั่งแบบจดจ่อกับมันอย่างเงี้ยผมไม่อยากได้อะไรที่มันนั่งจดจ่อกับมัน แต่ก็ให้คนคนนั่งข้างๆใช้ไปแล้วกัน ถือว่าชอบ แต่ก็ต้องจำใจอยู่กับเทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปในทางที่ผมไม่เห็นด้วยแล้วกัน
สำหรับซีรีส์เจ็ดวิดีโอนี้ เราใช้น้ำยา car care จากร้าน Carnest ใน Shopee นะครับผมมีโค้ดมาฝากเป็น C A R N B M W S เจ็ด นะครับผม C A R N B M W S เจ็ด สามารถนำไปใช้ที่ Shopee เราได้เลยครับ
ข้างหลังของซีรีส์เจ็ดนะครับผมก็หรูหราอลังการครับหรูหราอลังการตัวบงตัวเบาะอะไรเนี่ยก็ก็ถือว่านิ่มกว่ารุ่นที่แล้ว แต่ก็ยังอยากจะย้ำเหมือนเดิมว่าผมนั่งหลัง S-Class แล้วก็ยังรู้สึกสบายกว่า การควบคุมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นแท็บเล็ตตรงกลางตรงนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นจอแบบ built-in เข้าไปตรงแถวๆด้ามจับตรงนี้แหละเราสามารถกดเป็นโหมดคล้ายๆโหมดนอนได้นะครับผมแล้วก็เป็นท่าแบบ first class คือเป็น first class ผมชอบเรียกมันว่าที่นั่ง first class นะครับผมซึ่ง position ดีแต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามผมยังรู้สึกว่าไอ้ตัวการเอนของตัวแผ่นหลังตัวนี้องศามันน้อยไป เพราะนั้นแล้วผมรู้สึกว่าไอ้แผ่นหลังเราอะยังค่อนข้างชัน ถ้ามันเอาลงกว่านี้ใน position ที่แบบเป็นการนอนไปเลยอย่างเงี้ยอีกสัก ห้า องศาถึง สิบ องศาอย่างเงี้ยผมว่า perfect คือไอ้ตัวจอตัวเนี้ยผมมีปัญหากับมันมากเลยกว่าจะใช้ชินที่เก็บของอะไรต่างๆ ก็ปกติทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นช่องแอร์อย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกเห็นป่ะคือถ้าเกิดว่ามันเลื่อนแล้วมันอยู่หน้าช่องแอร์เลยอย่างเงี้ยเราเห็นว่ามันขยับไปทางไหนเงี้ยมันจะมีปัญหาเว้ยเพราะเราเห็นว่าไอตัวใบพัดอ่ะมันบิดไปทางไหน ทีนี้ฟีเจอร์ที่สำคัญที่สุดในของคันนี้เลยที่แบบโดดเด่นนะครับก็คือตัวจอข้างบนเนี่ยสามสิบกว่านิ้วเนี่ยสามารถพับลงมาได้ซึ่งคุณไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเกิดว่าไอตัวจอเนี่ยมันทำงานแยกกับซันรูฟถ้าคุณคุณอยากปิดซันรูฟเข้า theater mode ก็สามารถทำได้นะครับผมก็กดที่ตัวรูปจอไฟทีวีนะครับผมสามารถกด fold down ได้ แต่ว่าถ้ามัน fold down ไม่ได้แสดงว่าเซ็นเซอร์มันจับได้ว่าเอ้ยถ้า fold down มามันจะฟาดกับตัวเก้าอี้ที่นั่งข้างหน้า เพราะนั้นแล้วคุณสามารถกดแบบอิสระได้เลย กด fold down ตุ้มนี่ อันนี้รอบนี้ก็ได้แล้ว เพราะเราไปเลื่อนเบาะหน้ามาแล้ว ฟีเจอร์ตรงนี้ก็ต้องเสียบอินเทอร์เน็ตเนาะ eSIM แล้วก็ใช้แอป My BMW เชื่อมต่อ แต่โดยทั่วไปก็คือสามารถเป็น Theater Mode Theater Mode เนี่ยเขาก็จะบังพวกม่านหลังม่านข้างๆมาให้ แล้วก็สามารถใช้ควบคู่ไปกับตัวอ่า Comfort Seat เมื่อกี้ได้เนาะนี่นะฮะ ทั้งหมดคุณภาพชีวิตใช้ชีวิตในห้องโดยสาร BMW เป็นแบบนี้มี Wireless Charger มาให้ด้วย ทุกอย่างเรียบร้อยดี ยกเว้นตัวแผ่นหลังที่ผมแค่ขอให้เอนได้อีกสัก สิบ องศา ประมาณ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรเงี้ยก็ผมว่า perfect เลย perfect เลยครับ ถ้าเอาความนิ่มอย่างเดียวนะครับผมผมว่าคันนี้ยังสู้ S-Class ไม่ได้ แต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยแทบจะทำได้ดีหมดเลย เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเกี่ยวกับเรื่องตัวเครื่องตัวเกียร์ตัวการจูนพวงมาลัยอย่างเงี้ยโอเคผมผมมีคันเก่าใช่ไหมผมว่าพวงมาลัยกับซีรีส์เจ็ดคันเก่าอ่ะแม่งคล้ายกับคันนี้มากไอ จี สิบสอง มา จี เจ็ดสิบ อะครับก็คือพวงมาลัยก็จะแบบมีช่วยส่งช่วยเสริมช่วยส่งนิดนึง แล้วก็จะแอบแอบไวช่วงล่างของ บี เอ็ม อ่ะมันก็จะรู้สึกแบบตึงๆ แบบ firm ๆนิดนึง มันไม่เหมือน S-Class ที่แบบว่าจะมีความรู้สึกที่ ลอยๆเหมือนปุยเมฆแบบลอยแบบมั่นใจนะแบบลอยแบบขับได้มี grip อะไรเงี้ยมั่นใจแต่ว่าอันเนี้ยผมมองว่ามันสามารถเก็บอาการเกี่ยวกับเรื่องการโยกตัวการยุบตัวได้คล้อยกว่าซีรีส์เจ็ดรุ่นที่แล้วคือมันใช้ชีวิตอยู่ได้ไม่มีไม่มีปัญหาแต่ว่าด้วยหน้าที่ผมแล้วเนี่ยผมต้องนั่งดักอาการทุกประเภทไงแล้วทีเนี้ยพอมานั่งจับอาการจริงๆอ่ะมันถึงค่อยรู้สึกแต่ถ้าเกิดว่านั่งแบบไม่คิดอะไรอ่ะผมว่า ถ้านั่งเทียบกันเลยนะเอาคนที่แบบนั่งเทียบเป็นครอบครัวไปเทียบกับ S-Class เลยนะผมว่าหลายๆคนอาจจะยังพอสัมผัสได้ว่าเออ S-Class มันนิ่มกว่าจริงๆถ้าคุณมองช่วงล่างเป็นหลักผมยังแนะนำ S-Class อยู่แต่ถ้าเกิดว่าคุณขับเองด้วยคุณใช้เองด้วยแบบเหมือนสลับขับอย่างเงี้ยในฝั่งของคนขับขี่อ่ะน่าจะ enjoy การขับซีรีส์เจ็ดมากกว่า S-Class ส่วนตัวผมมองว่าคันนี้มีความกระฉับกระเฉงมากกว่าในเชิงของตัว body แล้วก็ตัวเลี้ยวล้อหลังเองแล้วก็ตัวพวงมาลัยเองเนี่ยแหละว่าเราไม่ได้ซื้อซีรีส์เจ็ดมาเพื่ออ่าเกี่ยวกับเรื่องเป็นรถขับขี่อยู่แล้วแต่ว่าเออถ้าอยากแบบทำให้มันมีสองมิติอย่างเงี้ยเออนั่งได้ด้วยขับได้ด้วยเออซีรีส์เจ็ดผมว่าทำออกมาได้ลงตัวมากๆส่วนคนที่ยังถือซีรีส์เจ็ดตัวก่อนอยู่อะถ้าได้เปลี่ยนจริงๆอะไม่นับฟีเจอร์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆข้างในนะเอาเรื่องการใช้งานการขับขี่อะไรอยู่ถ้าจะแยกเปลี่ยนจริงๆอะผมมองว่ามีสองเรื่องที่รุ่นใหม่ทำได้ดีกว่ารุ่นเก่าหนึ่งผมว่าเบาะรุ่นใหม่ดีกว่ารุ่นเก่าเยอะประเด็นที่สองก็คือไอตัวไฮบริดตัวเนี้ย X-Drive อ่ะมันมีเลี้ยวล้อหลังด้วยเลี้ยวล้อหลังเนี่ยมันช่วยให้คุณใช้ชีวิตกับรถคันใหญ่ได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยผมมาขับทั้ง S-Class ทั้ง Series เจ็ดใช่ป่ะผมมีทั้งสองคันใช่ไหมงั้นการจะกลับตัวในซอยการจะถอยจอดเกี่ยวกับเรื่อง ยูเทิร์นอย่างเงี้ยมันจะมีวงเลี้ยวที่สูงมากๆแต่อันนี้เนี่ยมันลดระยะวงเลี้ยวเป็นแบบเกือบเกือบ eco car ได้เลยอะตัวเลี้ยวล้อหลังเนี่ยมันเป็นฟีเจอร์เสริมเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมที่เอาเข้ามาในรถแล้วมันจะทำให้รถซ่อมยากขึ้นไหมถ้าเกิดว่าเออคนที่แบบเล่นรถแบบระยะแบบสิบปีอย่างเงี้ยผมก็มองว่ามันก็ใช่แหละแต่อีกนัยหนึ่งแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าไอ้รถแบบนี้นะไม่ว่าคุณจะซื้อตัวดีเซลหรือซื้อตัวไฮบริดสุดท้ายแล้วมันไม่เหลืออะไรอยู่ดีค่าเสื่อมมันกินหมดอยู่แล้วอ่ะมันเป็นรถประเภทที่แบบเป็นรถที่ค่าเสื่อมสูงมากๆจนกระทั่งแบบมันเกือบจะเป็นรถที่แบบเออใช้แล้วก็แบบตอนขายก็คือปล่อยวางเรื่องราคาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยเอออย่าอย่าไปคิดเลยว่าเออตอนขายแล้วมันยังจะแบบเออพอแบบไม่จุกมากไม่เจ็บมากแต่ว่าณวันใช้อ่ะคุณมีรถใหญ่ๆออปชั่นครบแล้วแบบรับรองว่า S-Class และ Series เจ็ดตอนนี้นะใช้ชีวิตไม่มีปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนมันแค่คุณชอบการปรุงแต่งแบบไหนมากกว่าเหมือนเขาขายกะเพราที่อร่อยเหมือนกันแต่แค่ร้านนี้อาจจะเผ็ดกว่าหรืออีกร้านนึงมันอาจจะกลมกล่อมกว่าหรืออีกร้านนึงมันจะอาจจะจืดกว่าอะไรคือคุณต้องไปเลือกมือปรุงแล้วว่าแบบเออชอบให้เชฟเขาปรุงแบบไหนแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นเหมือนแบบเป็นเนื้อสเต็กชั้นดีเหมือนกันทั้งคู่และที่สำคัญที่สุดเลยนะคือที่เสริมมันจากการเลี้ยวล้อหลังเนี่ยผมมองว่าปัญหาของซีรีส์เจ็ดรุ่นที่แล้วอ่ะคือหน้ามันไปก่อนแล้วท้ายมันไปตามใช่ไหมถ้าเกิดว่าผมเป็นคนนั่งหลังอ่ะแล้วคนนั่งหน้าขับเร็วอย่างเช่นน้องชายขับเร็วแล้วผมนั่งหลังอยู่อย่างเงี้ยผมจะรู้สึกมีอาการเหวี่ยงออกมาจากท้ายรถมากๆเหมือนท้ายรถมันพยายามเหวี่ยงตามคันหน้าแต่ว่าคันนี้เนี่ยที่มันขับดีกว่ารุ่นที่แล้วขึ้นมากๆเนี่ยเพราะว่าไอ้ตัวเลี้ยวล้อหลังอ่ะมันจัดให้รถอยู่ในองศาเดียวกันแล้วมันไปพร้อมกันทั้งคัน
มันจะไม่มีความรู้สึกเหมือนหน้าทำอย่างหนึ่งอยู่กับข้างหลังทำอีกอย่างหนึ่งอยู่ แล้วมันเหมือนมันแย่งกันอยู่แล้วผมเป็นคนที่แบบ sensitive กับอาการเมารถได้เหมือนกันนะเออถึงจะเห็นแบบขับรถได้อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดรถมันแย่จริงๆก็จะเกิดอาการเมาได้ ซึ่งเรื่องอาการเหวี่ยงเนี่ยของรุ่นใหม่เนี่ยดีกว่ารุ่นเก่าเยอะมากๆถ้าถามผมอาจจะให้คำตอบต่างจากซีรีส์ห้านิดนึงซีรีส์ห้าผมมองว่าถ้าคุณมีตัวเก่าอ่ะคุณก็อยู่กับตัวเก่าต่อได้ แต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์เจ็ดอ่ะมองผมมองว่าถ้าคุณอยากเล่นตัวใหม่อ่ะเออมันมันอาจจะแบบเออเป็นอะไรที่แบบสามารถอัปเกรดขึ้นมาได้ แต่อย่างซีรีส์ห้าเหมือนแบบอาจจะยังต่างไม่พอที่มันจะขึ้นมาอัปเกรดอะไรเงี้ยครับ สรุปจากความรู้สึกผม พวกรถตระกูลผู้บริหารเนี่ยมันเป็นรถที่ซื้อมาเพื่อดื่มด่ำและสนอง need ความต้องการส่วนตัวในเวลาที่คุณอยู่กับมันครับ จากประสบการณ์ส่วนตัว ผมว่านะ รถแนวนี้หมด บี เอส ไอ ก็ปลดประจำการซะ อย่าซื้อเงินสด เอาค่าเสื่อมไปโยนให้บริษัท ถ้ากันความเสี่ยงไว้ได้ทั้งหมด ไม่ให้มันเข้าเนื้อ ผมว่ามันจะเป็น ห้า ปีที่คุณน่าจะรักรถคันนี้มากๆสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ